ฟังชัดๆรอบโลกวันนี้เราเริ่มต้นกันที่ผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ในด้านต่างๆกันก่อนนะคะ รายงานของกลุ่ม Save the Children องค์กรการกุศล ระบุว่าตั้งแต่เดือนเมษายนเด็กนักเรียนนักศึกษาทั่วโลกมากกว่า หนึ่งพันหกร้อย ล้านคน ไม่ได้เข้าชั้นเรียนเนื่องจากผลกระทบจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์แห่งมวลมนุษยชาติ นอกจากนั้นผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ผลักดันให้เด็กๆต้องเผชิญกับความยากจนได้มากถึงกว่า หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ล้านคน กลุ่ม Save the Children เรียกร้องผ่านถึงรัฐบาลทั่วโลก ควรต้องเพิ่มการลงทุนด้านการศึกษาให้แก่เด็กๆ ทั้งยังต้องพยายามลดช่องว่างระหว่างกลุ่มเด็กในชาติร่ำรวยกับชาติยากจน มิฉะนั้นเป้าหมายของสหประชาชาติ เพื่อสร้างคุณภาพเท่าเทียมกันด้านการศึกษาทั่วโลก ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม จะต้องล่าช้าออกไปอีกหลายปีขณะเดียวกันรายงานการสำรวจกลุ่มบริษัทธุรกิจรายใหญ่ของโลก เก้าร้อย แห่งพบว่าต่างเผชิญกับสถานการณ์หนี้สินล้นพ้นรวมกว่า หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ สืบเนื่องจากการระบาดของโควิด สิบเก้า และยังมีแนวโน้มหนี้สินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆถึงกว่า เก้าจุดสาม ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยบริษัทในสหรัฐมีหนี้สินมากที่สุด ตามด้วยเยอรมนีก่อนหน้านี้รายงานระบุผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ทำให้ผู้คนในสหรัฐต้องตกงานทั่วประเทศแล้วมากกว่าหลายสิบล้านคน เช่นเดียวกับภูมิภาคยุโรปนะคะ ซึ่งผู้คนตกงานแล้วมากกว่า หนึ่ง ล้านคน ส่วนที่สิงคโปร์กระทรวงการค้าและอุตสาหกรรมของสิงคโปร์รายงานสถานการณ์เศรษฐกิจของประเทศ ระหว่างเดือนเมษายนถึงมิถุนายนที่ผ่านมาว่า ผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ จี ดี พี หดตัว สี่สิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เป็นการหดตัว สอง ไตรมาสติดต่อกัน โดยธุรกิจการก่อสร้างได้รับผลกระทบมากที่สุด หดตัวมากถึง เก้าสิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อต้นปีที่ผ่านมารัฐบาลสิงคโปร์อัดฉีดงบประมาณฉุกเฉินไปแล้วเกือบ หนึ่งแสนล้านดอลลาร์สิงคโปร์ หรือราว สองจุดสองหก ล้านล้านบาท เพื่อช่วยเหลือทุกภาคส่วนภายในประเทศที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตโรคระบาดโควิด รัฐบาลสิงคโปร์คาดการณ์ว่าเศรษฐกิจของประเทศปีนี้จะหดตัวติดลบถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มาที่เรื่องน่าตกใจของชาวโลกกันบ้างนะคะ ลิฟต์หนึ่งตัวสามารถแพร่กระจายเชื้อโควิด สิบเก้า สู่คนอื่นๆได้ถึง เจ็ดสิบเอ็ด คนภายในเวลา หกสิบ วินาที ผลการศึกษาใหม่ที่เผยแพร่โดยศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคแห่งชาติสหรัฐอเมริกา หรือ ซี ดี ซี ระบุว่าได้มีการสอบสวนโรคผู้หญิงรายหนึ่งติดเชื้อโควิด สิบเก้า แต่ไม่แสดงอาการ เดินทางจากสหรัฐกลับไปยังบ้านเกิดในมณฑลเฮยหลงเจียประเทศจีน เมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม เธอได้กักตัวอยู่ในอพาร์ตเมนต์ของตนเอง สิบสี่ วัน สาม สัปดาห์ต่อมาคนอื่นๆที่อาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์เดียวกันก็ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ถึง เจ็ดสิบเอ็ด คน ทั้งๆที่ไม่ได้สัมผัสหรือเจอหน้ากันกับหญิงสาวที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เลย จากผลการสืบสวนโรคของศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคแห่งชาติสหรัฐระบุว่าผู้ที่ติดเชื้อ เจ็ดสิบเอ็ด คน ติดเชื้อจากการใช้ลิฟต์ในอพาร์ตเมนต์ตัวเดียวกัน และพบว่าเชื้อโควิด สิบเก้า ที่กระจายอยู่ในลิฟต์สามารถแพร่เชื้อสู่คนได้อย่างรวดเร็วภายในเวลา หกสิบ วินาทีเท่านั้น ซึ่งสอดคล้องกับบรรดานักวิทยาศาสตร์ระบุว่าลิฟต์คือแหล่งเพาะเชื้อที่สมบูรณ์แบบของโควิด สิบเก้า เนื่องจากเป็นสถานที่คับแคบและเป็นพื้นที่ปิดเป็นสภาพแวดล้อมอันเลอเลิศต่อการแพร่กระจายเชื้อของไวรัส เชื้อโควิด สิบเก้า สามารถอยู่ในลิฟต์ได้นานหลายวันค่ะ ดิสนีย์แลนด์ฮ่องกงเปิดได้ไม่ถึงเดือนก็ต้องปิดอีกรอบแล้วนะคะ หลังจากโควิด สิบเก้า พุ่งระบาดระลอกสาม วันนี้เป็นวันแรกที่มีการปิดดิสนีย์แลนด์ในฮ่องกงอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ได้มีการเปิดดิสนีย์แลนด์เมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมา ตามมาตรการผ่อนคลายการล็อกดาวน์ของฮ่องกง แม้ว่าดิสนีย์แลนด์เข้มงวดเรื่องการเว้นระยะห่างทางสังคม มีแอลกอฮอล์ล้างมือทุกจุดแต่ดูเหมือนจะไม่ได้ผลค่ะ เพราะว่าสวนสนุกดิสนีย์แลนด์เปิดได้แค่ ยี่สิบเจ็ด วันก็ต้องปิดตัวไปอีกรอบอย่างไม่มีกำหนด อันเนื่องมาจากโควิด สิบเก้า แพร่ระบาดรอบที่สาม ตอนนี้รัฐบาลฮ่องกงห้ามประชาชนรวมกลุ่มเกิน สี่ คน และเข้มงวดในการเว้นระยะห่างทางสังคมด้วยค่ะ ไปที่สิงคโปร์กันนะคะ ล่าสุดรัฐบาลสิงคโปร์ก็เอาจริงไม่เหยาะแหยะค่ะ สั่งเนรเทศต่างชาติแหกกฎโควิด สิบเก้า ห้ามเข้าประเทศอีกค่ะ ตำรวจสิงคโปร์และสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองสิงคโปร์แถลงว่าทางการสิงคโปร์ได้เนรเทศชาวต่างชาติ สิบสอง คนออกนอกประเทศ และได้ขึ้นบัญชีดำ ห้ามเดินทางเข้าสิงคโปร์อีกตลอดไป ภายหลังละเมิดข้อบังคับป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า และมาตรการรักษาระยะห่างทางสังคมเจ้าหน้าที่แถลงพร้อมกับเปิดเผยชื่อและก็ภาพถ่ายใบหน้าของผู้ถูกเนรเทศว่ากลุ่มชาวต่างชาติที่ถูกเนรเทศเป็นสัญชาติจีนหนึ่งคน มาเลเซียหนึ่งคน และอินเดียอีกสิบคน และถูกปรับเงินตั้งแต่ สี่หมื่นห้าพัน บาทถึง หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท ก่อนที่พวกเขาเหล่านั้นจะถูกเนรเทศออกไปค่ะ ส่วนที่รัฐแคลิฟอร์เนียเจ้าหน้าที่ตำรวจออกเดินตรวจตามชายหาดที่สาธารณะ พบเห็นใครไม่สวมหน้ากากอนามัย ปรับทันที สามร้อย ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ เก้าพันห้าร้อย บาท ส่วนรัฐมิชิแกนสหรัฐอเมริกา ใครไม่สวมหน้ากากอนามัยในที่สาธารณะ จะต้องถูกจับปรับเป็นเงิน ห้าร้อย ดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท ปิดท้ายกันที่ New Normal ชีวิตวิถีใหม่นะคะหญิงขายบริการในประเทศโบลิเวีย กรุงลาปาส กำลังปรับตัวเข้ากับยุคแห่งการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยต้องหันมาให้บริการแบบ New Normal พร้อมด้วยอุปกรณ์ใหม่ๆ ทั้งน้ำยาฆ่าเชื้อ ถุงมือ และชุดกันฝน See Through ซึ่งทั้งหมดนี้จะช่วยให้พวกเธอนั้นกลับมาทำงานได้อย่างปลอดภัยค่ะ ชุดป้องกันเชื้อโรค See Through เป็นหนึ่งในคำแนะนำซึ่งปรากฏอยู่ในคู่มือความปลอดภัย ไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ จำนวน สามสิบ หน้า ที่ร่างโดยองค์กรคนทำงานกลางคืนแห่งโบลิเวีย หรือ Organization of Night Workers of Bolivia นอกเหนือจากถุงน่องรัดรูป อายมาร์คและชุดรัดติ้ววาบหวิวแล้ว พวกเธอยังสวมหน้ากาก เฟสชิลด์ ถุงมือและเสื้อกันฝนแบบซีทรูอีกด้วย นอกจากนี้ต้องฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อใส่เสาที่ใช้เต้นดึงดูดลูกค้า ลิลลี่ คอร์เตส ตัวแทนสหภาพแรงงานทางเพศแห่งโบลิเวียกล่าวว่า ผู้หญิงบางคนก็ไม่มีทางเลือก การขายบริการทางเพศเป็นสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายในโบลิเวีย แต่การเป็นธุระจัดหานั้นเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย และกลับมาพบกันใหม่นะคะ นุชนาถ อุมานันท์ สวัสดีค่ะ